บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ท่านครับเรื่องคนละครึ่งเฟส2
ครับกำลังทำอยู่ครับ
ตกลงมีใช่ไหมครับ
กำลังทำอยู่ครับ
จะ พอบอกอะไรได้บ้างท่าน
เดี๋ยวผมหาเดี๋ยวให้ออกมาก่อน
ทัน
ทันครับต้องทันเนี่ยครับ
ทันยุบสภาแน่นอน
ทันมกรา
ทันมกราใช้วันที่1 มกราใช้ต่อ
ก็พยายามจะทำให้ทันก็จะได้มีความต่อเนื่อง
พอจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับงบกลางที่มีอยู่ตอนนี้ได้ไหม
ต้องหาสำนักงบเลยครับ
แต่เรื่องสถานการณ์น้ำท่วมเรายังมีงบประมาณมาดูแล
ยังมีครับงบกลางยังผมว่าเหลืออยู่เยอะนะยังใช้ไปไม่ถึงครึ่งหรอก นะครับยังเหลือเยอะเพียงพอครับ
แต่พอมาทำคนละครึ่ง
เหลือมาทำคนละครึ่ง
เหลือมาทำคนละครึ่งใช่ไหมครับ
ก็ผมว่าถ้าเป็นเรื่องนโยบายของรัฐบาลนะครับ สำนักงบประมาณก็ต้องบริหารจัดการเงินมา มาตรการไปว่าจะทำยังไงแตกต่างจาก เฟสที่หนึ่งยังไง
พอที่จะได้มากเท่ากับเฟสที่1ไหมครับ
เดี๋ยวทำการบ้านก่อนเร็วไปครับเร็ว
เดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 กระทรวงการคลังยืนยันและมีการสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินลงมาแล้วนะคะว่าในส่วนของการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนการยุบสภาค่ะและภายในไม่เกินวันที่ 12 ธันวาคม 2568 นี้ซึ่งกระแสข่าวเรื่องนี้ก่อนหน้านี้หลายคนติดตามและก็รอคอยนะคะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินเท่าไหร่และความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการเพิ่มเงินเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้เป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญส่งท้ายปีได้หรือไม่ได้อย่างไรได้แบบไหนนั่นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะคะหลังจากที่ทางรัฐบาลเปิดให้พี่น้องประชาชนรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ร้านค้ารายเล็กรายย่อยนะคะนำเข้าสู่กระบวนการในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยแต่สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเราเรียกว่าบัตรคนจนค่ะแม้จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสแต่ท่านก็ได้รับการเติมเงินแล้วก็โอนเงินให้นะคะทั้งหมด2เดือนก็คือวันที่1พฤศจิกายนและวันที่1ธันวาคมรวมอยู่ที่ 1,700 บาทในการเติมเงินที่ได้รับสิทธิ์วงเงินรูดซื้อสินค้าเดิมอยู่แล้ว300 บาทรวมจ่ายต่อเดือนที่ได้รับ2ครั้งก็คือเดือนละ 1,150 บาทนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะได้รับเงินไปแล้วใช้ให้หมดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากใช้ไม่หมดวงเงินตรงนี้จะโดนยึดคืนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์เลยใครได้รับสิทธิ์ใช้เงินให้หมดสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,150 บาท ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งนี้ค่ะ หากพี่น้องประชาชนใช้เงินไม่หมดนะคะ เงินจะถูกริบคืนค่ะ และไม่สามารถใช้ในเดือนถัดไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ใช้ผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 แล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์รับวงเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาติดตามค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้หรือไม่ โครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนธันวาคม 2568 แล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ในเดือนมกราคม 2569 เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนรัฐบาลจะเติมเงินให้เลยค่ะ ส่วนจะเป็นวงเงินเท่าไหร่กระทรวงการคลังยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าตอนนี้กำลังเคลียร์ระบบดูในเรื่องของงบประมาณอีกครั้งหนึ่งว่าจะแจกอย่างไรแจกแบบไหนให้กับพี่น้องประชาชน รวมไปถึงกลุ่มที่อยู่ในส่วนของผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็จะเปิดสิทธิ์ให้กลุ่มตกหล่นในการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 ซึ่งกลุ่มนี้มีความเป็นไปได้สูงเลยนะคะ ว่าจะได้รับอยู่ที่ 4,000 บาท แต่ทำให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เดิมในเฟสแรกอยู่แล้ว ก็จะได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันในการกดลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งรับอีก 2,000 บาท ซึ่งทั้งนั้นทั้งนี้ทุกอย่างกระบวนการในการเติมเงินต้องขึ้นอยู่กับทางกระทรวงการคลังว่าจะได้อย่างไรได้แบบไหนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้มีความชัดเจนจากดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนคนละครึ่ง plus เฟสหนึ่งที่คนที่มีเงินรัฐก็ช่วยสมทบคนละครึ่ง ส่วนคนที่มีรายได้อาจจะน้อยไม่เพียงพอที่จะมาสมทบรัฐก็จะจ่ายให้เลย เหมือนกับคนละครึ่ง plus เฟสหนึ่งที่ทำคู่กับบัตรสวัสดิการ เช่นเดียวกันคนที่ถือบัตรสวัสดิการจะมาเข้าคนละครึ่ง plus ไม่ได้เพราะคนละโครงการนะครับ ก็หลักการเดียวกันครับ ก็คิดว่าคงต้องไปดูงบกลางนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องใช้จากงบกลางนะครับ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะออกแบบอยู่เนี่ยครับ ก็เลยขออันนี้เดี๋ยวขอรับไปออกแบบก่อนนะครับ มกราแน่นอนครับ มกราแน่
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ